この戦いで見つけてみせる。私だけの戦車道。
สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าคูณ 2 กันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเอา GST Turm นะครับ เอามาให้ได้ดูกันเป็น TD ของเยอรมัน tier 8 คันใหม่นะครับ คันใหม่ เป็นรถTD นะ ที่ <laughs> มีมุมกดดีมากนะ แล้วก็ผมเอาไปรีวิวแล้วก็ค่อนข้างดีในเกมแรกเนี่ยจะมาชมน้องที่ชื่อว่าโฮซุนะเฟียนะครับโฮซุนะเฟียนะมาถึงเมื่อกี้ไม่ได้ดูทางหรือเปล่าไม่รู้นะ ชนเข้าไป นัดแรกครับเล็ง T34-1 แล้วซัดเข้าไปครับได้ไฟไหม้ด้วยนะ
名門校の実力よ。敵車両の影響を確認。少しやりすぎたかしら。
ซัดไป417 ไฟไหม้อีก130 โอ้
派手に貫通したわよ。
นัดที่ 2นี่จิกหัว AAT 60 ครับ คมมากนะ455ทั้งที่เป้าก็ไม่เล็กนะ แต่ RNG ดีครับ ในเกมนี้นี่อยู่ในห้อง tier 7นะ tier 7 tier 8 มีอาร์ตี้ข้างละ1คัน อยู่ใน map ช่องเขาผ่านครับ เกิดทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือ น้องเอาลูก heat มาเยอะด้วยนะ ตอนนี้โหลดเป็นลูก heat ครับลูกทอง น้องเป็นผู้หญิงนะ พิมพ์เมลเข้ามา เดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามีผู้หญิงเข้ามาเล่นเยอะเหมือนกันนะโหลดใหม่ครับ เป็นลูก AP ครับ ลูกปกติ อุปกรณ์ใส่มา 3 ชิ้นเป็นโหลดเร็วครับ เทอร์โบคุมเป้า แล้วก็อุปกรณ์ทดลองอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นตัวหัวส้ม ผสมกับรางเขียวนะ น้องมาเล่นฝั่งเหนือครับ คอยสไนช่วยรถหนาๆ แล้วตรงนี้ครับ แหม เห็น T34-1
これが名門校の実力よ。
ออกมานี่จิกไปคมๆ คันนี้ RNG ดีนะด้วยความเป็นรถเยอรมันนะ เป้าไม่เล็กเท่าไหร่นะ นี่คูณ 8 ก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้น แต่ RNG ดีนะ เห็นนิดๆหน่อยๆนี่ยิงเข้าเป้าหมด นี่คือความเป็นเยอรมันจริงๆนะนัดนี้ไม่โดนครับ พยายามจะจิกหัว AAT 60 ที่กำลังวิ่งผ่านๆ ก็ยากอยู่ ยากอยู่ คันนี้มีระบบ hydropneumatic ด้วย มุมกดดีมากนะ เพื่อนในทีมดันครับ BZ166 มาแต่เรียบร้อยนะ เรียบร้อยครับ โดน T34 2G FT ตรงไหนไม่รู้นะครับ ตรงนี้ AAT 60 ครับ อยู่หลังหิน ออกมานิดหนึ่งน้องยิงแต่ว่า มันนิดเดียวนะ แล้วเขาก็ดึงรถกลับไป ยังไม่ขยับไปไหนมากเพราะว่า เพื่อนก็ยังดันอยู่ข้างหน้าครับ ยังสามารถสไนยิงช่วยเพื่อนได้อยู่นะ AAT 60 ตรงนี้เต็มๆครับ 389 AAT 60 ย้ายไปด้านหลังหินแล้วนะ ยิงไม่ได้ครับ สกอร์ 4-6 ครับ ทีมก็พยายามจะดันเข้าไป แต่ว่าตอนนี้ทางฝั่งตะวันตกครับ ดันเข้ามาแล้วฝั่งตรงข้าม ดันเข้ามาทางฝั่งตะวันตกครับ เพียบเลย น้องก็วิ่งเข้ามา ช่วย defend ฐานนะ แล้วก็หันไปบอกเพื่อนบอกว่า ถอยกลับมา ตอนนี้ฐานเรากำลังจะโดนบุกแล้วนะ โอ้โห มาเพียบเลยทั้ง ตะวันตกทั้งลายตรงสะพานที่ทะลุเข้ามา อันนี้ถ้าดูจากใน minimap นี่เหลือ AMBT คันเดียวนะที่ รับหน้าอยู่แล้วก็อีกไม่นาน AMBT ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ น้องก็เข้ามา def ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นเนิน ไม่ได้ชันมาก ตั้ง def ตรงนี้เลย โอ้โห สกอร์ตอนนี้ 5-10 ครับ มาแล้วฝั่งตรงข้าม GST Turm CS 52 LIS Chopper Skoda T56 โหมากันเพียบครับ มากันเพียบครับ คันแรก อ้าว เป็นนี่ครับ CS 52 ครับ 1 นัดเข้าไป 346 แล้วยังอยู่ที่เดิมครับ รอโหลดหน่อย GST Turm ครับ 414 เข้าไป ตัวเองนี่บล็อกได้แต่ยิงเขาได้นะ ชอปเปอร์วิ่งผ่านตรงนี้ทันไหมเอ่ย ทันไหม ไม่ทันครับ น้องขยับทำท่าเหมือนจะไป แล้วยังไงครับ มีคนแคปอยู่3 ตรงนี้ chopper ครับ วิ่งยิงไม่โดนครับ โดน chopper มา1บล็อก CS 52 ได้ เอาคันไหนก่อน เอา reset ก่อนครับไทเกอร์ตรงนี้ครับ 429 ครับ ยังบล็อก chopper ได้แต่ว่าโดน TNH 105/1000 นะ เข้ามา 1 นัด แล้วก็เล็งไปที่ chopper เรียบร้อยครับ ยังมีคน cap อยู่ครับ ดีว่าเพื่อนด้านหลังช่วย reset ให้อีกนิดนึง แล้วตรงนี้น้องยิงใครครับ นี่ครับ จิกหัว TNH 105/1000 ไปครับ reset ยาวๆครับแบบนี้ 9-12 ตอนนี้ รอ hydropneumatic ทำงาน snap ยิงเข้าไป 384 ตอนนี้เหลือน้องแล้วก็ XM 57 นะ ฝั่งตรงข้ามเหลืออีกเพียบครับ ดันเข้ามาตรงนี้ไทเกอร์เรียบร้อยครับ CS 52 พยายามจะโผล่เข้ามายิง โหลดไกลเสร็จเดินออกมา เอาคันไหนครับ เอาคันนี้ดีกว่าเพื่อนเก็บไปครับ CS 52 แล้วก็เหลือ TNH ครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห เรียกว่ามาแบกตอนท้ายนะ 12 เท่า 12 เท่า แล้วใช้ 57 เพื่อนในทีมนี้ดันไปคนเดียวตรงนู้นเลยนะไปถึงฐานเขาแล้วนะ ไม่น่ารอดนะ ไม่น่ารอดเลย น้องพยายามจะ เรียบร้อยครับ ตามเข้าไปไม่ทันแน่นอนนะครับ มายืนรอดักยิงตรงนี้ครับ แต่เพื่อนไปนะ 12-13 ครับ แล้วเพื่อนดันครับ XM 57 ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือ 3 คัน Skoda T56 T25AT แล้วก็ M12 น้องเริ่มตามครับ ไปเพื่อนดันแล้วเราตามครับงานนี้ ชะโงกมาก็ ยังเงียบๆนะ ไม่มีใครเห็นนะ sixth sense ไม่ขึ้นครับ เรานี่ไวกว่า XM นะ เดินตามทันสบายติดเทอร์โบมาด้วยนะ ดันตูดให้เลย ด้านบนครับ T25AT โอ้อาร์ตี้ซัดเข้ามาจากทางซ้ายมือ น้องพยายามจะชิดเขาเอาไว้ เห็นแล้วครับอาร์ตี้ตรงนี้ครับ M12 เรียบร้อยครับนัดเดียวรู้เรื่อง T25AT แล้วก็สโกด้า T56 อยู่ด้านบนแล้วก็โถมลงมาแล้วโอ้โหโดนเข้ามา1นัด เอาลงมาซัดเข้าไปนัดหนึ่งครับ424เขาเหลืออีกนัดหนึ่งบล็อกได้ครับโอ้โหอย่างนี้สบายครับ เพื่อนเก็บ T5AT ให้แล้วเราก็เก็บสโกด้าครับเรียบร้อยครับโอ้โห เรียกว่าแบกของจริงนะแบกของจริง ในเกมที่2อยู่ใน map เออร์เรนเบิร์กนะครับ ซึ่งผู้เล่นชื่อว่ามาเฟีย115นะมาเฟีย _115 ในเกมนี้อยู่ในห้อง tier 8ล้วนๆไม่มี arty นะครับซึ่งมาเฟียเข้ามาเล่นในเมืองครับ วิ่งเข้ามา แล้วก็ตัดข้ามน้ำมาเลยซึ่งมาเฟียเกิดทางฝั่ง เกิดทางฝั่งเหนือเกิดทางฝั่งเหนือเลยนะครับ อยู่ในห้อง tier 8ล้วนไม่มี arty ด้วยแล้วก็ เข้ามาประจำที่ตรงนี้ด้านหน้าเห็นเป็น GST Turm ครับเหมือนกันครับซัดเข้าไป404ปีนขึ้นมา มี GST Turm 2คันเอาคันนี้ก่อนครับแต่ว่า เงียบๆไปนะ เอาคันนี้บ้างครับซัดเข้าไปเต็มๆครับ307แล้วบล็อกได้ด้วยเพราะว่าตัวเองนี่เชิดหน้ากดหัวลงไปยิงนะโอ้โหบล็อกเป็นว่าเล่นแล้วเหมือนโมโหครับโดนยิงแล้วเหมือนโมโหแล้ววิ่งถลาเข้ามาก็ซัดสวนเข้าไป471 อีกนัดหนึ่งไหม401ครับโมโหจริงครับคนนี้โมโหจริงแล้วเรียบร้อยครับเดินโดนเพื่อนในทีมเก็บไปเรียบร้อย <laughs> หงุดหงิดนะโดนยิงแล้วหงุดหงิดโอ้ยโดนสวนเหมือนกันครับโดนสวนมา421แล้วแต่ว่าซัดไป416อันนี้ยังมีลุ้นครับ เน้นๆเข้าไป380ครับ แม่แต่คุมเป้าดีเพราะว่ามาเฟียนี่เอาตัวกลไกชมพูมาด้วยนะ คราวนี้เห็นอยู่จุดหนึ่งตรงนี้แต่ว่าหายไปแล้ว เห็นตรงนี้อยู่นิดเดียวเท่านั้นนะเสี่ยงยิงหรือเปล่า วัดความคม ยิงครับแต่ว่าไม่โดนครับ ไม่โดนครับเขาก็รู้ด้วยนะ ว่าเรายิงแล้วนะ โดนครับ โดนสวนมาแต่ว่าเรายิงไปแล้วติดเกราะ ฝั่งนู้นก็ เล่นเหลี่ยมสักหน่อยนะครับ มีเทอร์เทิร์ยิงเข้ามายังบล็อกได้อยู่ เอาโหลดเร็วชมพูมาครับกลไกชมพูมาแล้วก็ เอาตัวเทอร์โบคุมเป้ามาและเรียบร้อยเพื่อนเก็บไปให้สำหรับ GST Turm ขยับออกมาตรงนี้เจอกับเทอร์เทิร์สครับโดนเทอร์เทิร์สเพราะว่า เยอะไปหน่อยนะแหงนเยอะไปหน่อยครับก็ถือว่าแลกกันไปครับ แต่ว่าตอนนี้เลือดเหลืออยู่แค่146นะสำหรับมาเฟียแหม่บูมันไปหน่อยนะ เกือบตายเหมือนกันครับ ในคลิปนี้นะผมปรับสีฝั่งศัตรูจากสีแดงก็เป็นสีม่วงนะเป็นโหมดสำหรับคนตาบอดสีนะ ก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะว่าคิดเห็นกันว่ายังไงนะครับ เพราะว่าอาจจะมีคนที่ ตาบอดสี ก็จะได้ดูได้นะครับจะได้ดูได้ แต่ว่าก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับลองคอมเมนต์กันมานะ มาเฟียโยกมาตรงนี้ครับแล้วก็มีช่องหน้าต่างอยู่ถอยมาแล้วก็เรียบร้อยครับ เก็บ Turtle Mark 1เข้าไปครับ1 kill 7-0ครับเกมนี้โอ้โห ดันกันมันๆเลย ด้านหน้าตรงนี้อีมิว1951ครับซัดเข้าไป451อาศัยจังหวะหลอยๆนะ แหมนัดนี้สแนปไม่โดนครับ ขยับ เหมือนกับว่าเขาโหลดหรือเปล่าเรียบร้อยครับ เก็บ1951ครับ อีกคิวนึงเป็น2คิว กล้าเล่นเหมือนกันนะM4Y ยิงแล้วด้านหลังมีสโกด้า T56 ครับ ซัดเข้าไป428แล้วบล็อกได้ด้วยแต่ว่าสโกด้าน่าจะยังเหลืออีกนัดหนึ่งแล้ว M4Y ยิงแล้ว กดไม่ได้ครับออกมา เต็มๆครับ392เลือดเหลือน้อยก็ไม่กลัวครับงานนี้ อีกทิ้ง 362 ครับ เหมือน M4Y เขายิงไม่เก่งหรือยังไง ยิงเข้ามาก็บล็อกได้แล้วสวนไปได้อีกคิวหนึ่งเป็น3คิว โอ้โห ไม่ได้กลัวเลยครับ เลือดเหลืออยู่แค่146แต่บูยังบูไม่เลิกครับ แล้วเหลือคันสุดท้ายครับ G ซอ 1,800 G ซอ 1,800 ครับ เดาๆก็ อยู่บนเขานั้นหรือเปล่า แล้ว มาเฟีย เดินเลยครับ เดินเลยครับ มีเพื่อนจิ้มบอกว่าอยู่ตรงนั้นนะ จะโงกขึ้นมาไฟไม่ติดครับอยู่ทางขวาครับไกลๆครับ กดมาปุ๊บ หนึ่งนัดเข้าไปครับ416ครับ น่าจะต้องบลายนะนัดนี้เอาไม่บลายครับไม่ได้บลาย เต็มๆครับเรียบร้อยครับได้คิวหนึ่งเป็น4คิวโอ้โห แม่นซะจริงๆนะคันนี้สุดยอด มาดูผลการรบกันนะครับกับเกมแรกเป็นของน้อง โฮซุนะเฟียนะครับโฮซุนะเฟียนะก็เอ็มแตกครับได้เอ Tanker นะครับได้เงินมา 200,000 ครับประสบการณ์ 12,678 นะได้เหรียญ Defender ด้วยนะครับเป็นผู้ป้องกันเนาะแล้วก็สปาร์ตันก็มาครับเลือดเหลือต่ำกว่า 10% แล้วบล็อกได้ High Caliber ด้วยนะครับโอ้โหชื่อก็ตามนี้เลย โฮซุนะเฟียนะยิงไปเยอะนะยิงไปทั้งหมด 5,679 damage 5 kill ด้วยกันนะครับ ค่าประสบการณ์ดิบก็ 1,509 น้องเป็นผู้หญิงด้วยนะ เป็นผู้หญิงด้วยยิงไป 18 เข้าเป้า 15 เจาะเกราะ 15 ก็ดูดีเลยนะแม่นเลยนะทั้งที่เป้าก็ไม่ได้เล็กนะเป้าก็ใหญ่ประมาณนึงเลยนะ แต่ว่า RNG คมมากนะครับ damage รวม 5,600 นะครับมีบล็อกไป 1,640 นะครับแล้วก็เป็นบัญชีพรีเมียมหาค่าซ่อมไป 8,300 ค่ากระสุน 74,000 ยุทธปัจจัย 3,000 เหลือเงินมาใช้ถึง 120,000 เลยสำหรับของน้องโฮซุนะเฟียนะก็เล่นใช้ได้เลยนะรู้จักว่าต้องจังหวะไหนวิ่งเข้าไป แบกไป defend ที่ฐานอะไรอย่างนี้เนาะ ในเกมที่ 2 เป็นของมาเฟีย _115 นะครับเอ็มแตกครับได้ Tanker ครับได้เงินมา 300,000 ครับประสบการณ์ 14,321 แล้วก็ได้เหรียญ High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่มาด้วยนะครับยิงไปทั้งหมด 5,762 damage 4 kill ด้วยกันค่าประสบการณ์ดิบก็ 632 อันนี้ได้เยอะกว่าเพราะว่าเป็นห้อง tier 8ด้วยเนาะ ยิงไป 20 เข้าเป้า 18 เจาะเกราะ 16 นะ มี snap ที่แบบไม่โดนอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็โดยรวมแล้วโอเคคมเลยล่ะนะครับ damage 5,700 นะครับ มีบล็อกไป 1,950 ไปเล่นแนวหน้านะ เล่นแนวหน้าเลยในเกมนี้แล้วเลือดเหลือน้อยก็ยังบู๊ไม่เลิกด้วยนะ โอ้สุดยอดมาก แล้วก็มี assist ด้วยนะ815 เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 6,900 ค่ากระสุน 88,000 ยุทธปัจจัย 26,000 ก็เหลือเงินมาใช้ 180,000 เลย เป็นรถพรีเมียม tier 8 ที่เก็บเงินได้แล้วก็ มีความแข็งให้ด้วยนะ มีความคล่องตัวดี ติดตรงที่ว่าป้อมมันหมุนได้ไม่รอบนะ แต่ว่า RNG นี้โหดมาก โหดมากเลย RNG นี่ดีมากนะสำหรับคัมเพนเซอร์3 GST Turm นะวันนี้ก็เอามาให้ดูเป็นเก๋าคูณ 2 ไปเลยนะครับ ขอบคุณทั้งมาเฟียทั้งน้อง โฮซุนะด้วยนะโฮซุนะเฟียนะ เป็นผู้หญิงนะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเล่นกันเยอะนะ ดีนะดีดีดีก็ขอบคุณทั้งสองคนเลยนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ